ตรงนี้มีเขียนป้ายบอกไว้เลยครับ ห้ามจับหรือขูดขีดจิตรกรรมบนฝาผนัง จะเห็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะ สงบนิดนึงนะครับ ตรงพระประธาน มีเขียนว่า ซ่อมเมื่อพ.ศ. 2516 โอ้ ปี 2516 นี่เป็นปีสำคัญนะครับในประวัติศาสตร์ไทย เป็นปีที่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า 14 ตุลาคม 2516 นะครับ นี่เป็น จะถือว่าเป็นศิลปะสมัยตุลา 16 ได้นะครับผม ตรงนี้มี อะไรเอ่ยอ๋อ เป็น รูป โบสถ์ก่อนที่จะบูรณะนะครับผม จะเห็นเค้าโครงที่เหมือนกับ ปัจจุบัน มีประตูเข้าออกอยู่ทางเดียวนะครับ ทิศตะวันออกด้านหลังไม่มีครับ ประตูกลางอยู่ประตูเดียวเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ย ก็จะมีประตูอยู่3บานหรือไม่ก็2บาน บานที่3นี่จะเป็นบาน ที่สำหรับตรงคือบานตรงกลางจะเป็นบานที่ปิดไว้อยู่ตลอดนะครับถ้าเป็นโบราณนะครับ ก็คือเปิดเฉพาะตอนที่ มีเจ้านายพระมหากษัตริย์เสด็จนะครับผม แต่ตรงนี้มีตรงกลางอยู่องค์เดียว ตรงประตูเดียวเลยนะครับ ในส่วนของจิตรกรรม นะครับ โอ้มี เริ่มจากฝั่งทางนี้แล้วกันนะครับตรงข้ามกับพระประธาน เป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นะครับ เหมือนจะเป็นภาพของ เรื่องราวใน ป่าหิมพานต์แต่ว่าก็น่าสังเกตนะครับ ตรงนั้นมีเหมือนกับเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุ ตรงภาพที่เลือนลางไปเนี่ยนะครับผม ด้านบนเป็นทางด้านนี้เป็นพระจันทร์ด้านนี้เป็นพระอาทิตย์นะครับ ที่เลือนลางตรงกลางนี้จะเป็นอะไรได้เนาะ อาจจะเป็น พระพุทธบาทนะครับผม ก็ตรงนี้ครับเป็นภาพ มุขปาฐะนะครับสังเกตนิดหนึ่ง เจ้าตัวที่กำลังเลียอวัยวะเพศอยู่นะครับผม ลายพาดกรนะครับเป็นเสือ แต่มีลักษณะท่าทางที่แบบว่า กำลังเลียอวัยวะเพศอยู่แบบนี้ ก็น่าจะเป็นกิริยาของแมวนะครับ ปกติก็คงจะไม่มีใครไปเห็น เสือเลียหำเท่าไหร่นะครับผม แต่แมวนั้นเราเห็น คนก็คงเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ก็จะสะท้อนอยู่อย่างหนึ่งว่า คนสมัยก่อนนะครับผม สมัยที่วาดจิตรกรรมนี้นะครับผม ก็มีการเปรียบเทียบนะครับว่าเสือกับแมวมีกิริยาหรือเป็นลักษณะที่ เหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันนั่นเองนะครับผม ภาพอื่นๆนี่ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับผม เนี่ยเป็นภาพเชิงสองวาดแทรกอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นของกินรีนะครับผม มีลิงด้วยนะแวบๆอ๋อโน่น อยู่ข้างๆกุฏิพระฤาษีลิงนะครับ ก็มีอะไรอีก เดี๋ยวนะครับ ผมจะพยายามเจาะภาพที่ หาชมได้ยากนะครับผม เป็นภาพที่ไม่ค่อยพบจากที่ไหนนะครับ ซึ่งที่นี่ก็มีอยู่หลาย รูปด้วยกันนะครับผม คราวนี้ก็จะเป็นระบบแบบแผนของการวาด ด้านบนเนี่ยนะครับผมจะเป็นภาพของวิทยาธรนะครับ นักศิษย์วิทยาธรทั้งหลายนะครับผม วันนี้ฉันผลไม้คนนี้กำลังกินเหล้านะครับผม เทสุราอยู่เลยแล้วก็ถัดลงมานะครับผม เป็นภาพเทวดาอยู่ในท่าเทพพนมแล้วก็ยักษ์พนมนะครับ คือจะเป็นภาพแบบเทวดาสลับกับยักษ์นะครับเรื่อยไปนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเทวดาสลับกับยักษ์นะครับผม แต่น่าประหลาดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับวิทยาธรที่อยู่ด้านบน เหนือยักษ์กับเทวดาอีกนะครับผม อาจจะสะท้อนเรื่องคติบางอย่างที่ว่าวิทยาธรนั้นเกิดมาจากมนุษย์นะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของสัตว์หิมในเรื่องของการต่อสู้เพื่อที่จะชิง นางกิน นางมัคคลีผลเนี่ยนะครับเราจะพบว่าผู้ซึ่ง มักจะได้รับชัยชนะในศึกนั้นนะครับซึ่งมีเทพเข้าร่วมด้วยเนี่ยนะครับ ก็คือมีอยู่2กลุ่มนะครับสลับกันก็คือ เนี่ยครับพระฤาษี ซึ่งเป็นมนุษย์และวิทยาธร ซึ่งก็คือมนุษย์อีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคติแฝงที่ให้ความสำคัญกับมนุษย์ที่มีวิชาความรู้นั้นก็อาจจะมี อิทธิฤทธิ์เหนือเทพยดาได้นะครับผม แล้วก็เนี่ย เหมือนจอมยุทธเลยครับเนี่ย คนนี้นะครับมีขวาน แล้วดูรองเท้าครับเหมือนจอมยุทธในหนังจีนเลยครับเอาไว้ผมเปียด้วยนะครับนี่เป็นจอมยุทธสมัยแมนจูนะครับผม และใช้ขวานเป็นอาวุธนะครับผม กำลังที่จะฟาดมาทางด้านนี้นะครับฟาดขวานมาทางหมอนี่หมอนี่กำลังแบบ โกงตูดอยู่ล้อเลียนอยู่นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ถัดมาเดี๋ยว ไล่ไปจากทางด้านขวาทางด้านนี้ นะครับผม อันนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพสุวรรณสามนะครับ แผงสอน กษัตริย์แผงสอน ก็ แม้กระทั่งแบบเวลาจะไป รบทัพจับศึกหรือไปเข้าเฝ้าเจ้านาย ก็จะเห็นว่าจะหนีบตำราวิชาการไปด้วยนะครับผม คือไพร่สมัยก่อนก็บางคนก็อาจจะมีความรู้นะครับ ที่เกิดได้ศึกษาเล่าเรียนกับตำรับตำรา อันนี้ก็เป็นทหารนะครับ ที่น่าสังเกตก็คือเห็นไหมครับ เสื้อของเขาเนี่ยมีการเขียนอักขระนะครับเลขยันต์อะไรต่างๆก็คงเพื่อความคงกระพัน อยู่ยงหนังเหนียวอะไรเงี้ยนะครับ ฟันแทงจริงไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ทางด้านนี้จะเป็นการแทรกเรื่องของพระสุทนนางมโนลานะครับผม พานบุญนะครับ พานางมโนลา จับนางมโนลาได้มาถวายพระสุทนนะครับพระสุทนก็ให้ของเป็นรางวัลนะครับผม พาสาวมาให้นะครับผม ก็เลยได้รับรางวัลเป็น ของมีค่านะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้ก็หาชมได้ยากมากๆครับ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามีอยู่นะครับผมคือภาพมังกรนะครับผม ปกติแล้วเราจะนิยมวาดพญานาคใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ก็คือเป็นมังกรอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ซึ่งก็อาจจะสะท้อนคติความเชื่อทางด้านจีนนะครับผม ทางด้านนี้ก็มีเรื่องของการเดินทาง แบกหีบสมบัตินะครับไปค้าขายนะครับผม แล้วก็ฝั่งทางนี้ อันนี้จะเป็นภาพที่ผมใช้ประกอบในหนังสือมนุษย์อยุธยานะครับผม เป็นภาพสตรี เดินทางนะครับไปค้าขาย หาบเล่ไปนะแล้วก็มีโจรผู้ร้ายนะครับดักฉุดด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทางนี้ก็จะมีการไปขุดหาสมบัตินะครับผมว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีธนาคารเนี่ยครับก็จะฝังสมบัติกันไว้แล้วนี้ก็จะมา ดูหลังนะครับผู้หญิงดูหลังลักษณะนี้ไม่เหมือนผู้หญิงกำลังพิศวาสอะไรผู้ชายนะครับ ก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่า สมัยก่อนเขาก็จะสักแผนที่ ลายแทงไว้ด้านหลังกันใช่ไหมครับดูลายแทงปุ๊บแล้วก็ไปขุดหาสมบัติเอานะครับผม วิทยาธรตัวนี้ก็ได้ ไปชัยชนะในศึกชิงนางมัคคลีผลเช่นกันนะครับเนี่ย นางมัคคลีผลแล้วก็ ตัววิทยาธรเองก็คล้ายคลึงกับตรงนู้นนะครับผม รองเท้าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเราไว้ผมเปียอะไรเงี้ย เป็นคนจีนนะครับผม ทางด้านนั้นเทวดาเป็นระดับไฮแล้วครับ นี่เป็นพระพรหมครับ ทางด้านนี้ก็ พระพรหมเช่นกันนะครับผม ก็ดูทางด้านนี้จะมีเรื่องของเรือแตกนะครับ เป็นเรื่องของพระมหาชนกนะครับ พระมหาชนกก็มักจะแฝงมีภาพชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะครับ ชาวตะวันตกนะครับ เรือแตกนะครับ ขอขยับขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมหรสพนะ เพื่อขับกล่อมให้ทรงบรรทมนะครับผม เหมือนเรื่องในเรื่องของพระราชพงศาวดารที่มีเรื่องของ พระเจ้าเอกทัตที่บรรทมไม่หลับแล้วก็แบบเรียกให้มีการแสดงมหรสพนะครับกล่อมให้ทรงหลับเพลิดเพลิน มีเล่นดนตรีด้วยนะครับเป่าแต่เป่าสังอะไรกัน นะครับ ตรงนี้มีรูป ดูเผินๆเหมือนจะเป็นเสือนะครับผม กำลังมองจะจับปลาเหมือนเสือปลานะครับ แต่ถ้าว่า หันท้ายมาจากเหมือนจะมาจากในบ้านเรือนในอาคาร ที่อยู่อาศัยของมนุษย์แบบนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่า จะเป็น เสือเล็กหรือเปล่า เสือเล็กก็คือแมวครับผม ซึ่งถ้าผม เดาถูกนะครับสันนิษฐานได้ถูกต้อง อันนี้น่าจะเป็นหลักฐานของแมวสลิด นะครับผม แต่ก็ไม่แน่ครับไม่ชัวร์ครับอาจจะเป็นเสือก็ได้นะครับผมเสือซุ่มอะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวขอขยับลงมานิดหนึ่ง มาดูฝั่งทางนี้ครับ มีอะไรบ้าง ทางด้านนี้ครับเป็นเรื่องของศึกสงครามครับ แต่ไม่ใช่ศึกสงครามที่รบกันด้วยดาบนะครับมีการสอดปืนเข้าไปในช่องเสมาของกำแพงนะครับแล้วก็มีการลำเลียงปืนใหญ่ นะครับ ขึ้นไปบนกำแพงเชิงเทินนะครับเพื่อที่ ยิงทำลายข้าศึก แล้วก็มีระดับบังคับบัญชานะครับเป็น นายทหารนะครับเป็นตะวันตกนะครับเป็นชาวยุโรปแล้วก็ มีโพกศีรษะนะครับบางส่วนก็เป็นแขกด้วยนะครับเป็นเปอร์เซียนะครับ อันนี้จะเป็นภาพของ จับนาคนี่น่าจะเป็นภูริทัตนะครับผมก็เนี่ย ตรงนี้จะ เป็นหม้อแล้วกระบวยตักน้ำกระบวยกะลามะพร้าวแล้วก็ นี่เป็นตั้งไฟอยู่จิ้มจุ่มแน่ๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคนนี้จะเป็นมุสลิมนะครับพวกศีรษะคนนี้จะเป็นคนพื้นเมืองคนไทยชาวสยามนะครับ ไม่ได้พวกศีรษะมาด้วยกันเป็นเพื่อนกัน คนไทยกับคนมุสลิมก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับผม อันนี้เป็นภาพ งานพระเมรุ อ๋อเดี๋ยว เกือบข้ามไปภาพนี้น่าเป็นภาพที่สำคัญมากๆอีกภาพหนึ่งเลยนะครับผม นี่เด็กๆเล่นอยู่แล้วก็มีทรายโยงไป นะครับอันนี้เป็นภาพชักว่าวนะครับผม เล่นว่าวจุฬาด้วยมีว่าวจุฬาแล้วก็ว่าวอื่นๆด้วยนะครับผม และในงาน ถวายพระเพลิงเนี่ยก็มีการล้มวัวล้มควายนะครับเลี้ยงแขกเหรื่อตามประเพณี สมัยนี้ก็คือ แขกเหรื่อที่ไปในงานนี้ก็จะได้กินข้าวต้มกันนะครับ แล้วก็ภาพที่น่าสนใจอีกภาพหนึ่งนะครับผม เหมือนจะเป็นเสือดำแต่ว่าก็ดูก็ไม่น่าจะใช่นะครับ อาจจะเป็นแมวดำก็ได้นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มันเป็นแมวดำที่ติดกับดักอยู่นะ เขาเรียกให้คนช่วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะเป็นเสือก็ชัดเจนเลยตรงนี้เป็นเสือแน่ๆนะครับผม เป็นเสือที่ขวางทางพระนางมัทรี เพื่อไม่ให้แบบไป พบกับเหตุการณ์ ไปปะเข้ากับเหตุการณ์ที่โศกเศร้าเสียใจอย่างรุนแรงนะครับผมอย่างการที่ พระสวามีคือพระเวสสันดรนะครับจะ ถวายจะเอาลูกไปเป็นทานนะคือกัณหาชาลีนะครับให้ทานแก่ชูชกอะไรเงี้ยนะครับผม บางครั้งการทำบุญก็แลกมาด้วยการ เป็นโศกนาฏกรรมนะครับผม แต่ก็เป็นเรื่องใน ชาดกนะครับผม ที่แสดงถึงการเสียสละ บำเพ็ญกุศลของ พระพุทธเจ้านะครับผมต้องผ่านความทุกข์ยาก ลำบากมาอย่างแสนสาหัส กว่าที่จะได้มาเป็น ผู้ตรัสรู้นะครับ สำหรับประเด็นเรื่องของอายุสมัยเนี่ยนะครับผมจิตรกรรม วัดเขียนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก และก็เป็นที่โดดเด่นของสกุลช่างแบบวิเศษไชยชาญนะครับผมเป็นสกุลช่างที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ เราก็จะเห็นเทคนิคการเขียน ภาพต่างๆแล้วก็ความสะท้อนประวัติศาสตร์เองก็เห็นได้หลายจุดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่ง จิตรกรรมที่สำคัญแล้วก็เทียบเท่ากันแบบนี้ก็อย่างเช่นที่เพชรบุรีใช่ไหมครับวัดเกาะแก้วสุทธารามก็ อย่างอีกสกุลช่างหนึ่งก็คือที่นนทบุรี วัดชมพูเวก หรือที่จันทบุรีก็จะมีอย่าง วัดตะกอนน้อยนะครับ ถ้าเป็นชลบุรีก็วัดใหญ่อินทารามอะไรเงี้ยนะครับที่จะร่วมสมัยแล้ว ก็จะมีลักษณะซึ่งร่วมกันนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับจิตรกรรมของวัดเขียนเนี่ยก็ ยังมีเค้าโครงบางอันที่สะท้อนความเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้น อยู่เหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นการซ่อมแซมหรือไม่ ก็ไม่แน่อีกนะครับไม่ชัวร์นะครับผม ว่าเป็นการวาดขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์โดยที่ยังคงอิทธิพลของสมัยอยุธยาปลายหรือเปล่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ก็มีการผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆนะครับได้เสนอเอาไว้ก็คือ ส่วนใหญ่เราก็เชื่อกันว่าเป็นสมัยอยุธยาปลายนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าเราก็จะเห็นจากสภาพของโบสถ์วิหารที่แตกต่างออกไปจาก สมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับผมรวมถึงภาพบางภาพนะครับซึ่ง ไม่มีในสมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ